จ้า สวัสดีตอนค่ำค่ะมื้อนี้ช่องบ้านน้อยสิพาพี่น้องมาเบิ่งอั่นพ่อบ้านแพ็คข้าวส่งค่ะ ออเดอร์ด่วนแพ็คข้าวด้วยเครื่องจักรค่ะ แต่ว่าใช้มือเนาะ
แม่นจากเก็บ
เป็นจักรเย็บใช้มือ
อีหองจะคล้องแล้วเนี่ยต้นข้าว
อืม
แซ่บอร่อย
อืมแซ่บอร่อยกินข้าวกับลาบ
อืม แล้วก็ต้มไก่
<laughs> ต้มไก่กับลาบ <laughs> อืมโอ้คือเส้นตรงดีแท้พ่อบ้าน
ลาบงัวแซ่บ ตรงเนี้ย
ตรงดี
กินละ
ชินแล้วพอเห็นบางโรงสียังบ่เย็บเนียบป่านนี้นะ เบิ่งดูจ้ะตรวจสอบดู โอ้เนียบ เนียบมากเลยจ้ะ เครื่องของบริษัทหยังเนาะคือเนียบแท้ฮะ จำ
Made in China
Made in China แต่ว่าจักบริษัทอิหยังบุเนาะ
แมน แมนแล้ว
ว่าสิรีวิวให้เพิ่นพร้อมซั้นดอกว่า
นี่
หรือมันอยู่กับคนเย็บ
เวลาเย็บเห็นว่าเวลาเย็บสอบมันจะมีตะเข็บ
อืม
สองข้าง
มันขึ้นอยู่กับคนเย็บนำเนาะ
แมนเท่ากับยิบนี่ตะเข็บมัน
อืม อืม
ตึงเฮ็ดให้มันตึงเดียว
อืม
นี่ ทับลง
วิ เป็นวิธี
อืมโอ้ยบริซื้อทางจักรคือเขาหรอกโอ้ยแพง
ของ เป็นวิธีของพ่อค้า
งานทางจักรแสนของแสน
แบบนี้ก็รู้แล้ว
ไปเลย
อันนี้ก็ตัดในโตนมาจ้ะ
ตรงนี้ ตัดตัดนี่ตัดแล้ว
เอาอีกรอบนึงบ่จ้ะ
รอบนึง
เขาจะได้บ่หลุดเนาะ
งานตัด
ชึบ โอ้ แน่นอน แน่นอน อืม เนียบทุกถุงเลยจ้ะ ฝีมือค่ะ บางที่ช่องบ้านน้อยไปรับจากโรงสีบางโรงสีมาเย็บยังบ่งามป่านนี้นะจ๊ะ อันนี้บ่ได้อันย่องเด้อนี่อีหลีเด้อจ้ะนี่ อีหลี อันนี้เนียบมากๆเลย
ซื้อของจะคล้องแล้วนี่
อืม อันนี้ก็เป็นตาของช่องบ้านน้อยค่ะร้านข้าวทิพย์ค่ะพี่น้อง
อืม อืม ร้านข้าวทิพย์
จ้ะ
บัวปีเพิ่นสั่งด่วน
สั่งด่วนแม่นบ่จ้ะ
สั่งสามสิบหมื่น
สามสิบหมื่นหมื่นหนึ่งก็คือสิบสองโลค่ะพี่น้อง
สิบสองโลแมน
บางพื้นที่ก็บ่รู้เลยจ้ะหมื่นหนึ่งหมายถึงจักโล หมื่นหนึ่งก็คือสิบสองโลเนาะค่ะเนาะ
แม่น
บางพื้นที่เขาขายเป็นถังเนาะถังหนึ่งก็คือสิบห้าโล แต่ว่าแถวแถวอุดรเขตกุมภาวาเขาขายเป็นหมื่นค่ะพี่น้อง
งามเลยนะ
หมื่นหนึ่งก็คือสิบสองโลค่ะพี่น้อง
นี่ นี่ครับ มันมันจะตึง
อืม ตีตีออกบ่นั่นได้ได้ตีเบิ่งใหม่ดู นั่นเห็นบ่
ตีออกมันก็เสียวเลยแล้วนี่ นี่เวลาขันขันขันมันบ่ตึง นี่ เพียบมีคนใส่ขันมันบ่ตึงเขาก็ปรับนี้นี่
อืม
นี่ขันเสียกตัวนี้ตึง นี่บิดบิดเข้าบิดออก
อันนี้คือเทคนิคเนาะ
ขัน
อืม
ขันเขาขันเขาบิดเข้าหลาย เสียกตัวนี้แน่นบัดนี้มันสิขาดเด้
อืม
นี่ เขาบิดเข้ามาเขาก็มาดึงเบิ้งนี่ นี่มันสิตึงลักษณะนี้
อืม ประสบการณ์สิบห้าปี <laughs>
แต่ว่าขัน แล้วเราเห็นหลวมหมุนออกมาหลวม เวลาเราเย็บนี่มันสิหลวมเด้
อืม อันนี้แน่นเลยเนาะ
แน่นเลย
แน่นลงแล้วก็แบบ แบบจั่งใดล่ะ มัน มัน มันบ่ มันบ่เหลวอะเนาะ เขาเอิ้นมันบ่เหลว มันกระชับนะ มันจะพอดีเลยจ้ะ
นี่แหละงามมากสิว่า
อืม เทคนิคการเย็บข้าวสิบห้าปีแล้ว ผลงาน
แม่นหลายกว่านั้นบ่
หือ
แม่นหลายกว่าสิบห้า
หลายกว่าอยู่นั่นล่ะ
อืม
คิดว่าสิบห้าปีกว่าๆนั่นล่ะ
นี่ก็เบิ่งนี่มีตะเข็บดึงสิเห็นบ่
อืม
บ่ดึงนี่ปากมันสิตึงเนี่ยปากมันสิติดกัน เขาก็มาดึงครับดึงลง มันอยู่โตกหน่อย
อืม
เย็บละ จับจับสายนี่
ไปเบิ่งดู เบิ่งมันเข้าจั่งใดลักษณะมัน อืม
นะ
ทางนี้ก็จับไว้
ไว้
อืม อืม
อีกรอบนึงเตรียมเนี่ย
อืม โอ้ โอเคแน่นอน ไปตรวจเบิ่งดูบัดนี้
เนาะจะแม่นเด้อ
อืม เอาผาดใส่มอเตอร์ไซค์
แม่น
ใส่ข้างหลังบ่มีเหี่ยค่ะพี่น้องบ่มีเหี่ยเลย
บ่มีเหีย
ข้าวเล็ดลอดบ่ได้เลยจ้ะ ต้อง ต้องอันนั้นเฮ็ดสองรอบเนาะค่ะเนาะ บางโรงสีก็เฮ็ดแค่รอบเดียวหนึ่ง
แม่น
บ่มาตรฐานเลย อันนี้ช่องบ้านน้อยเฮ็ดยี่ห้อของเจ้าของเอง เฮ็ดเองกับมือเลยจ้ะ
สนใจก็ติดต่อเลยครับ ติดต่อทางบ้านหน่อยซอยลึกนี่ล่ะ
ซอยลึกนี่ล่ะ <laughs> มึงดูเครื่องจักรก็บ่แม่นใหญ่นะจะใส่มือ <laughs> มันอยู่ที่คนดอกเนาะ
เขาเฮ็ดดอกความชำนาญของเขา
เออ
ข้าวเหนียวมันก็บ่แพงปีนี้บ่เป็นราคา
ช่อง ช่องบ้านน้อย ช่องบ้านน้อยขายมื้อละสามร้อยนึงนะจ๊ะนี่ข้าวเหนียว
หอมมะลินะมะลิน้อยนะ สอบก่อนสอบเท่าไหร่
ค่ะสำหรับคลิปนี้ช่องมาน้อยกับพาพี่น้องมาเบิ่งการเย็บข้าวสารเนาะค่ะเนาะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณค่ะที่ติดตามและรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ